ตอนนี้เพิ่งทำช่องใหม่มาช่องหนึ่งชื่อช่องวิดวะสตอรี่เป็นช่องที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆถ้าใครชอบฟังอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้นะครับผมลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่กษัตริย์ลีโอไนดัสแพ้สงครามสำหรับเด็กทารกคนไหนที่เกิดมาเป็นชาวสปาร์ตันถ้าเกิดว่าตัวเล็กหรือว่าอ่อนแอหรือว่าพิการเด็กทารกคนนั้นจะต้องถูกกำจัดและเมื่อเด็กโตมาจนยืนได้เด็กทุกคนก็ต้องถูกจับมาต่อสู้และพวกเขาก็จะถูกสอนว่าห้ามถอยในการต่อสู้และถ้าหากตายในสนามรบจะถือว่าเป็นการรับใช้สปาร์ตันและนั่นก็คือเกียรติยศสูงสุดที่พวกเขาจะได้รับในชีวิตในวัย7ปีของชาวสปาร์ตันเด็กชายจะต้องถูกพรากไปจากแม่และเดินทางเข้าสู่โลกความรุนแรงเด็กทุกคนจะถูกฝึกด้วยนักรบสปาร์ตันที่มีมานานมากกว่า300ปีพวกเขาถูกฝึกให้ต่อสู้บังคับให้อดอาหารและห้ามแสดงความเจ็บปวดบางครั้งก็จะถูกทดสอบโดยการถูกส่งเข้าป่าและเอาตัวรอดมาให้ได้ถ้าเด็กคนไหนกลับมาได้พวกเขาก็จะกลับมาฐานะชาวสปาร์ตันหรือไม่บางคนก็ไม่กลับมาอีกซึ่งลีโอไนดัสเองเขาก็ถูกฝึกแบบนี้เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะมีเชื้อสายของกษัตริย์ชาวสปาร์ตันก็จะไม่เว้นและลีโอไนดัสเขาก็เอาตัวรอดมาได้และตอนที่เขากลับไปที่เมืองเขาก็จะได้รับขนานนามว่าเป็นกษัตริย์ของชาวสปาร์ตันกลุ่มนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและจากเหตุการณ์วันนั้นมันก็ผ่านมา30ปีซึ่งตอนนี้มันก็มีกองทัพของชาวเปอร์เซียที่คิดว่าจะถล่มเมืองกรีกโดยจำนวนกองทัพที่มหาศาลและตอนนี้พวกเปอร์เซียก็ส่งทูตมาเจรจาที่เมืองสปาร์ตันและแน่นอนพวกเขาต้องมาคุยกับกษัตริย์ลีโอไนดัสและสิ่งที่เซอร์ซิสกษัตริย์ของเปอร์เซียต้องการก็คือดินและน้ำเพราะว่าด้วยกองทัพจำนวนคนที่มหาศาลเวลาที่กองทัพเปอร์เซียเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่พวกเขาก็จะกินน้ำในแม่น้ำจนแห้งและที่กองทัพเปอร์เซียเดินทางมาที่นี่พวกเราก็แค่จะใช้เป็นทางผ่านเพื่อเดินทางไปยึดเมืองกรีกและถ้าชาวสปาร์ตันยอมมอบดินและน้ำให้กษัตริย์เปอร์เซียก็จะถือว่าเป็นการยอมจำนนลีโอไนดัสติดตรงนี้แหละจะให้นักรบอย่างพวกเขายอมจำนนเนี่ยนะแล้วแถมเขายังได้ข่าวมาว่าขนาดเมืองเอเธนพวกนั้นยังไม่ยอมจำนนให้พวกเปอร์เซียเลยแล้วทำไมนักรบอย่างพวกเขาต้องมายอมไอ้คนพวกนี้ด้วยและแถมมันยังดูหมิ่นชาวสปาร์ตันอีกมันเอามงกุฎและหัวของราชาที่พ่ายแพ้ในสงครามมาขู่ชาวสปาร์ตันและแถมยังดูหมิ่นราชินีและยังข่มขู่ชาวเมืองลีโอไนดัสก็เลยจัดการทูตของเปอร์เซียและนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดสงครามครั้งนี้แต่ว่าการจะทำสงครามได้แต่ละครั้งปกติแล้วชาวสปาร์ตันไม่ได้นึกอยากจะทำสงครามก็ทำได้เลยพวกเขาต้องได้รับคำปรึกษาจากนักบวชนอกรีตก่อนแม้แต่กษัตริย์ก็ปฏิเสธกฎข้อนี้ไม่ได้ซึ่งที่อยู่ของนักบวชพวกนี้จะอยู่บนยอดเขาและชาวสปาร์ตันจะเรียกพวกนี้ว่าพวกอีฟอร์ลีโอไนดัสก็พยายามเล่าแผนการให้พวกอีฟอร์ฟังว่าเขาจะจัดการพวกเปอร์เซียยังไงแต่พวกนี้ก็ไม่ได้อยากฟังเลยแถมการจะมาขอคำปรึกษามันก็ต้องมีค่าตอบแทนด้วยซึ่งของที่เอามาตอบแทนก็คือทองลีโอไนดัสบอกแผนการให้ฟังว่าเขาได้ยินข่าวมาว่าพวกเปอร์เซียมีกองทัพอยู่หลายล้านคนและด้วยจำนวนที่มากขนาดนั้นต่อให้เป็นชาวสปาร์ตันก็สู้ตรงๆไม่ไหว เขาก็เลยคิดจะล่อพวกเปอร์เซียมาที่ช่องแคบถ้าเป็นจุดนี้ต่อให้มีจำนวนเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าตำแหน่งและเส้นทางมันจะถูกบีบเข้ามาทำให้พวกเปอร์เซียต่อสู้ได้ลำบากมากขึ้นแต่พวกนักบวชก็ไม่ได้ฟังเลยคนพวกนี้บอกว่าตอนนี้ก็จะใกล้วันเฉลิมฉลองศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปกติแล้วชาวสปาร์ตันจะไม่ทำสงครามช่วงนี้แต่ถ้าพวกเราไม่ทำสงครามเมืองสปาร์ตันก็จะถูกเผาผู้ชายก็จะถูกฆ่าส่วนผู้หญิงกับเด็กก็จะถูกจับมาเป็นทาสหรือไม่ก็แย่กว่านั้นพอพวกนักบวชเห็นว่าพวกเขาบอกให้ลีโอไนดัสหยุดแต่ว่ากษัตริย์คนนี้ไม่ยอมฟังงั้นก็ต้องให้ผู้พยากรณ์มาบอกแทนซึ่งผู้พยากรณ์ก็คือผู้หญิงที่สวยที่สุดในสปาร์ตันและคนที่เลือกก็คือพวกนักบวชพวกนี้เองหลังจากทำพิธีผู้หญิงก็จะสื่อสารกับผู้พยากรณ์ได้เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นร่างทรงซึ่งผู้พยากรณ์ก็บอกว่าเมืองสปาร์ตันจะล่มสลายเมืองกรีกเองก็จะล่มสลายและให้อยู่เฉลิมฉลองวันคาเนอาลีโอไนดัสก็คิดว่าแม่งไม่ได้เรื่องเลยสรุปพวกนักบวชพวกนี้มันก็ไม่ได้ให้พวกเราทำสงครามแต่ที่พวกนักบวชไม่เข้าข้างสปาร์ตันก็เพราะว่าพวกนักบวชรับเงินมาจากพวกเปอร์เซียและพวกเปอร์เซียก็ให้สัญญาว่าถ้าชาวสปาร์ตันล่มสลายเมื่อไหร่ทองที่ได้จะให้เยอะกว่านี้และนอกจากทองเปอร์เซียก็จะส่งหญิงสาวพยากรณ์มาให้ใหม่ทุกวันส่วนทางด้านลีโอไนดัสเขาก็เอาแต่คิดว่าจะทำยังไงดีถ้าอยู่เฉยๆพวกเปอร์เซียก็จะมาถล่มสปาร์ตันสุดท้ายเมืองก็จะโดนยึดพอตอนเช้าลีโอไนดัสก็เลยมีคำสั่งกับนายกองว่าให้รวมนักรบสปาร์ตันมา300คนเราจะทำศึกกันแค่นี้พวกสภาก็รีบมาคัดค้านเพราะว่าพวกนักบวชบอกว่าชาวสปาร์ตันไม่ควรทำศึกส่วนตัวลีโอไนดัสเองกำลังจะแหกกฎที่ชาวสปาร์ตันนับถือกันมานานแต่กษัตริย์ลีโอไนดัสบอกว่าเขาไม่ได้จะไปทำศึกสงครามสักหน่อยเขาพาทหารไปแค่300คนเพื่อที่จะไปเดินเล่นแค่นั้นเองส่วนกองทัพของเราก็ยังอยู่ในเมืองพอพวกสภาเห็นว่าทำอะไรไม่ได้พวกเขาก็แค่ต้องปล่อยไปแล้วก่อนที่ลีโอไนดัสจะเดินทางเมียกับลูกของเขาก็มาส่งพอกองทัพสปาร์ตันเดินทางมาได้สักพักหนึ่งพวกเขาก็เจอกับกองทัพอาเคเดียนตอนแรกกองทัพอาเคเดียนก็ได้ยินว่าชาวสปาร์ตันจะสู้กับกองทัพของเปอร์เซียแต่ว่าทำไมมากันแค่300คนพวกเขาก็อยากร่วมสู้กับชาวสปาร์ตันด้วยแต่พอเห็นจำนวนนักรบชาวอาเคเดียนถึงกับถอดใจเลยแล้วมันจะรอดไหมเนี่ยแม่งมากันแค่นี้เองลีโอไนดัสก็เลยถามว่านี่เองทำอาชีพอะไรเนี่ยไอคนนี้ก็บอกว่าเป็นช่างปั้นดินเผามั่งบางคนก็บอกว่าเป็นช่างตีเหล็กบางคนก็บอกว่าเป็นช่างทำแก้วแต่พอลีโอไนดัสหันไปถามนักรบของเขาว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรทุกคนก็ตอบพร้อมกันว่าเป็นนักรบทีนี้เห็นหรือยังว่าใครพานักรบมามากกว่ากันแม่ทัพของชาวอาเคเดียนก็พูดไม่ออกทีนี้พี่เจ๋งบิ๊กแอดกูก็แอคเลยจากนั้นกองทัพทั้งสองก็เดินทางมาด้วยกันเพื่อที่จะไปสู้กับชาวเปอร์เซียและระหว่างเดินทางพวกเขาก็เจอเมืองหนึ่งที่ถูกถล่มซึ่งมันน่าจะเป็นฝีมือของพวกเปอร์เซียแล้วแถมน่าจะเป็นแค่หน่วยสอดแนมแล้วถ้าดูจากรอยเท้าเหมือนว่าจะมากันแค่20คนแต่ว่าขนาดของรอยเท้าเหมือนว่าจะไม่ใช่ของมนุษย์เลยจากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาพอลองดูดีๆคนที่เดินมาก็เป็นแค่เด็กเด็กคนนี้บอกว่าสิ่งที่ทำลายเมืองมันมาจากความมืดพวกมันมีเขี้ยวมันมีกรงเล็บแล้วมันก็ฆ่าพวกเราทุกคนแต่ว่ามันปล่อยให้เขามีชีวิตแค่คนเดียวพอเดินดูรอบๆพวกเขาก็เจอแล้วว่าศพของชาวบ้านไปอยู่ที่ไหน แล้วสิ่งที่ปีศาจของเปอร์เซียทำก็คือมันจับชาวบ้านมาติดไว้กับต้นไม้มีตำนานเคยบอกไว้ว่ากษัตริย์ของเปอร์เซียเลี้ยงพวกอมนุษย์เอาไว้และพวกมันก็กินคนเป็นอาหารแล้วแถมยังฆ่าไม่ตายอีกต้องเป็นฝีมือของไอ้พวกนี้แน่พวกกองทัพไอเคเดียนก็พากันกลัวหมดยกเว้นกษัตริย์ลีโอไนดัสเขาไม่ได้แสดงอาการกลัวเลยสักนิดจากนั้นกองทัพของสปาร์ตันแล้วก็ชาวไอเคเดียนพวกเขาก็เดินทางมาถึงช่องแคบเป็นที่ที่จำนวนนักรบของเปอร์เซียไม่มีความหมายด้วยความที่ตรงนี้เป็นช่องแคบมันจะถูกบีบให้ทหารเดินเข้ามาได้แค่ไม่กี่คนแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับกองทัพของเปอร์เซียซึ่งลีโอไนดัสก็เห็นว่ามีคนคนหนึ่งเดินตามพวกเขามาตลอดตั้งแต่อยู่ที่เมืองสปาร์ตันแหละแล้วในศึกครั้งแรกพวกเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันมีพายุเข้าทำให้เรือของเปอร์เซียล่มไปหลายลำแต่ว่ากองทัพของเปอร์เซียพวกเขาไม่ได้มีเรือแค่นั้นเรือที่ล่มไปเป็นแค่ส่วนน้อยพอชาวไอเคเดียนเห็นกองทัพของเปอร์เซียพวกเขาก็คิดเลยว่าพวกกูจะไปชนะไอ้พวกนี้ได้ไงวะเนี่ยมันมากันโคตรเยอะเลยแต่เขาก็หันไปมองนักรบสปาร์ตันซึ่งนักรบของสปาร์ตันไม่ได้กลัวเลยสักคนเพราะว่าพวกเขาต้องเจอกับสงครามนับครั้งไม่ถ้วนซึ่งแต่ละครั้งที่พวกเขาผ่านศึกมาไม่มีกองทัพไหนเลยสักกองทัพหนึ่งที่ทำให้พวกเขาสมหวังชาวสปาร์ตันเรียกสิ่งนี้ว่าการตายที่งดงามพวกเราก็เลยหวังว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างล่างทำให้พวกเขาสมหวังสักทีพอแม่ทัพของชาวไอเคเดียนลองฟังดูกูกลับดีกว่ามั้งเนี่ยไม่น่ามากับไอ้พวกนี้เลยฝั่งเปอร์เซียก็ส่งคนมา12คนเพื่อมาเจรจากับพวกสปาร์ตันแต่ทั้ง12คนก็โดนเก็บหมดแล้วเปอร์เซียก็ส่งคนมาใหม่อีกเพื่อมาบอกให้หลีกทางไปแต่พอทูตของเปอร์เซียลองมองที่กำแพงที่ชาวสปาร์ตันกำลังก่ออยู่มันไม่ใช่แค่หินอย่างเดียวนี่หว่าแต่ว่ามันเอาศพทหารของเปอร์เซียมาทำกำแพงด้วยเขาก็เลยคิดว่าชาวสปาร์ตันนี่หยามหน้ากันชัดๆพอกะว่าจะบวกแค่นั้นแหละทูตก็โดนตัดแขนขาดแถมยังโดนสั่งกลับมาว่าเอ็งนี่กลับไปหากษัตริย์เซอร์ซิสเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็บอกกับมันด้วยว่าถ้ายังส่งคนเข้ามาที่นี่อีกกำแพงที่พวกเราก่ออยู่มันจะใหญ่ขึ้นแต่ว่าทูตก็ปากดีเขาบอกว่าตอนเที่ยงวันนี้รับรองว่าชาวสปาร์ตันจะต้องได้เจอกับกองทัพเปอร์เซียแน่ส่วนทางด้านกษัตริย์ลีโอไนดัสเขาคิดว่าตำแหน่งที่เขาอยู่มันยังมีจุดอ่อนถ้าเกิดว่ากองทัพเปอร์เซียหาทางเดินมาอ้อมดักหลังพวกเราได้โอกาสแพ้ของกองทัพเราก็จะมีสูงมากเขาเลยสั่งให้คนไปสำรวจดูว่ามันมีเส้นทางไหนบ้างที่สามารถเดินอ้อมมาได้แต่ว่าแม่ทัพก็บอกว่ายังไม่เจอเลยและอยู่ๆมันก็มีคนเดินมาบอกว่ามันยังมีเส้นทางอื่นอยู่ที่กองทัพของเปอร์เซียสามารถเดินอ้อมมาได้ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเอทีอันทิสและเขาก็เกิดที่เมืองสปาร์ตันด้วยความที่เขามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้พ่อแม่ของเขาก็เลยพาเขาหนีออกจากเมืองเพราะกลัวว่าลูกชายจะถูกฆ่าส่วนโล่กับเสื้อเกราะมันก็เป็นของพ่อเขาเองและที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาอยากจะขอร่วมรบด้วยเพื่อกู้ชื่อเสียงของวงตระกูลของเขาแต่ลีโอไนดัสก็บอกว่าลองยกโล่ขึ้นมาดูเอาไว้สูงที่สุดเลยแต่ว่าเอทีอันทิสมันก็ยกโล่ได้แค่นี้ลีโอไนดัสก็บอกว่าปกติแล้วชาวสปาร์ตันจะสู้กันเป็นกลุ่มซึ่งคนหนึ่งคนจะช่วยปกป้องคนทางซ้ายและคนทางขวาด้วยโล่แต่ถ้ามีคนหนึ่งคนที่ยกโล่ไม่ขึ้นมันจะกลายเป็นจุดอ่อนเอาง่ายๆเลยก็คือเอทีอันทิสไม่เหมาะกับการรบในกลุ่มของสปาร์ตาพอได้ยินว่าลีโอไนดัสพูดแบบนี้เขาก็โกรธมากและเขาจะทำให้รู้เลยว่า ลีโอไนดัสคิดผิดที่บอกว่าเขาไม่มีประโยชน์แล้วตอนที่ลีโอไนดัสกำลังยืนคุยกับนายกองนายกองก็เห็นว่าแถวนี้มีแผ่นดินไหวด้วยแต่ลีโอไนดัสบอกว่าไม่ใช่พวกเปอร์เซียแค่ตั้งกองทัพมันกำลังเดินทางมาที่นี่โอ้โหนี่พวกมึงแค่เดินนะเนี่ยและตอนนี้กลุ่มของสปาร์ตันก็เตรียมพร้อมที่จะสู้ทูตของเปอร์เซียก็ขี่ม้ามาบอกอีกว่าให้ชาวสปาร์ตันวางอาวุธลงพี่เจ๋งบิ๊กแอดเขาก็เลยจัดให้เรียกได้ว่าเข้าเป้าเต็มๆพอกองทัพเปอร์เซียเห็นว่าคุยดีๆคงไม่รู้เรื่องพวกเขาก็เลยสั่งบุกกองทัพของเปอร์เซียก็วิ่งมาชนกับกองทัพของสปาร์ตันแล้วเทคนิคที่ชาวสปาร์ตันใช้ก็คือดันเอาไว้จากนั้นก็แทงพอกองทัพของเปอร์เซียวิ่งเข้ามาก็โดนแบบนี้เรื่อยๆกองทัพเปอร์เซียก็โดนฆ่าไปทีละคนพวกทหารก็เริ่มกลัวลีโอไนดัสก็เลยสั่งให้ทุกคนต้อนทหารเปอร์เซียไปที่หน้าผาแล้วก็ผลักพวกเปอร์เซียตกลงไปแล้วพอหันไปมองที่กองทัพเปอร์เซียพวกนั้นก็สั่งยิงลูกธนูมาที่ชาวสปาร์ตันนายกองก็เลยสั่งให้ทุกคนเข้าที่กำบังซึ่งก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยสักคนแต่ว่าก็ยังไม่จบพวกเปอร์เซียก็ส่งคนมาอีกส่วนทางด้านเมืองสปาร์ตันเมียของลีโอไนดัสก็ไม่ได้ยอมอยู่เฉยๆเธอต้องการเข้าไปพูดในสภาเพื่อให้สภาเห็นชอบว่าส่งนักรบสปาร์ตันที่เหลือไปช่วยลีโอไนดัสแต่ว่ากว่าจะมีประชุมสภาอย่างเร็วที่สุดก็ต้องอีก2วันตอนนี้ก็ได้แต่ต้องรอไปก่อนส่วนทางด้านลีโอไนดัสหลังจากที่เปอร์เซียส่งกองทัพมากองทัพที่ถูกส่งมาก็ถูกจัดการจนหมดแล้วลีโอไนดัสก็ได้รับรายงานว่ามีคนประมาณ20คนเดินทางมาที่นี่ดูจากท่าทางไม่น่าจะใช่นักรบที่ถูกส่งมาจัดการเราแน่นอนแล้วก็ดูไม่ใช่ทูตด้วยลีโอไนดัสก็เลยจะไปเจรจาด้วยตัวเองและคนที่เดินทางมาก็คือเซอร์ซิสกษัตริย์ของเปอร์เซียซึ่งที่เซอร์ซิสมาที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาก็แค่มาบอกให้ลีโอไนดัสยอมจำนนแล้วก็ชวนลีโอไนดัสมาเข้าร่วมกองทัพของเปอร์เซียถ้าลีโอไนดัสเข้าร่วมกองทัพของเปอร์เซียพวกเอเธนที่เป็นคู่ปรับของชาวสปาร์ตันต่อจากนี้พวกนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าได้พวกของเปอร์เซียร่วมรบด้วยแต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งลีโอไนดัสต้องคุกเข่าให้กับเขาแล้วก็ยอมรับว่าเขาคือเทพลีโอไนดัสก็บอกว่ากูคุกเข่าให้ไม่ได้หรอกขากูเป็นตะคริวเซอร์ซิสพี่แกก็เดือดเลยทีนี้เซอร์ซิสก็สั่งว่าถ้าเขาชนะสงครามเมื่อไหร่เขาจะสั่งลบประวัติศาสตร์ของชาวสปาร์ตันทั้งหมดแล้วแผ่นจารึกทุกชิ้นจะต้องถูกเผาทิ้งพวกนักประวัติศาสตร์ทั้งหมดจะต้องถูกควักลูกตาออกมาและจะต้องถูกตัดลิ้นและใครก็ตามที่เอ่ยชื่อลีโอไนดัสคนนั้นจะต้องตายแล้วในโลกนี้ทุกคนจะลืมว่าเคยมีสปาร์ตันอยู่และในเมื่อการเจรจาไม่ได้ผลลีโอไนดัสก็สั่งนักรบของเขาว่าใช้ศพของพวกเปอร์เซียทำกำแพงให้สูงกว่านี้อีกเพราะคืนนี้เราต้องรบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกองทัพที่พวกเปอร์เซียส่งมาพวกนี้ก็คือพวกอมนุษย์ที่คอยรับใช้กษัตริย์ของเปอร์เซียมานานกว่า500ปีพวกนี้ไม่มีความรู้สึกแล้วก็ยังเป็นกองทัพนักรบที่อันตรายที่สุดเท่าที่เปอร์เซียเคยมีมาแต่ทั้งหมดก็เป็นตามแผนที่ลีโอไนดัสวางเอาไว้พวกเขาก็คิดว่ายังไงก็ต้องเจอกับพวกอมนุษย์พวกนี้กองทัพของสปาร์ตันทุกคนก็เลยออกไปสู้ซึ่งแน่นอนด้วยความที่กองทัพอมนุษย์พวกนี้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเปอร์เซียทำให้มีนักรบสปาร์ตันบางคนถูกฆ่าแล้วพอเห็นหน้าตาของอมนุษย์ดูยังไงก็ไม่ใช่คนแล้วในกลุ่มของอมนุษย์มันก็ยังมีตัวบอสอีกไอตัวนี้ดูยังไงก็ควายชัดๆแทงยังไงก็ไม่ตายแล้วแถมยังไม่กลัวเจ็บด้วยวิธีฆ่าไอตัวนี้ก็มีแค่ต้องตัดหัวและศึกครั้งนี้ไม่ใช่มีแค่ชาวสปาร์ตันอย่างเดียวที่สู้ยังมีพวกอาร์เคเดียนมาช่วยด้วยและด้วยความที่พวกนี้ไม่ใช่นักรบจริงๆที่ทำได้ก็แค่มาป่วนแต่ก็ยังดีที่มันสร้างโอกาสชนะได้มากขึ้น สุดท้ายพวกอมนุษย์กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในเปอร์เซียก็ยังแพ้แล้วการพ่ายแพ้ครั้งนี้กษัตริย์เซอร์ซิสยังต้องกลัวเพราะขนาดนักรบที่เก่งที่สุดของเขายังโดนพวกสปาร์ตันเก็บหมดและจากชัยชนะครั้งนี้ทำให้พวกสปาร์ตันยังมีความหวังว่าบางทีพวกเขาอาจจะชนะในสงครามนี้ก็ได้และไม่ว่ากองทัพเปอร์เซียจะส่งตัวอะไรมาทุกตัวก็โดนเก็บหมดแล้วพอเห็นว่าใช้แรงสู้ไม่ได้ทีนี้มันก็เริ่มเล่นของและกองทัพของเปอร์เซียก็เริ่มใช้ระเบิดแต่ว่าทุกตัวก็โดนเก็บเหมือนเดิมกษัตริย์เซอร์ซิสก็ไม่พอใจมากที่แม่ทัพคุมทัพไม่ได้เรื่องเลยเขาก็เลยสั่งประหารแม่ทัพของตัวเองแต่ว่ากษัตริย์เซอร์ซิสก็ยังส่งกองทัพมาเรื่อยๆแต่ว่าชาวสปาร์ตันก็ยังมีพลาดลูกชายของนายกองถูกฆ่าทำให้เขาสติแตกถึงแม้ว่าศึกครั้งนี้ชาวสปาร์ตันจะชนะแต่ก็ไม่มีใครดีใจเลยทางด้านเอฟีอาทิตหลังจากที่เขาแค้นลีโอไนดัสเขาก็เลยไปอยู่กับพวกเปอร์เซียแล้วก็บอกทางลับที่จะใช้ไปอ้อมด้านหลังเข้าไปโจมตีพวกสปาร์ตันเซอร์ซิสก็สั่งว่าถ้าเอทีอันทิสนำทหารไปตรงนั้นได้แล้วโจมตีสปาร์ตันได้สำเร็จเขาจะมอบความสุขทุกอย่างให้ทั้งเงินทั้งทองรวมถึงผู้หญิงด้วยทางด้านเมียของลีโอไนดัสเธอก็มานัดเจอกับเทอรอนเป็นอีกคนหนึ่งที่มีอำนาจในสภาพอสมควรซึ่งเขาก็พอจะมีอำนาจมากพอที่จะออกเสียงว่าเห็นด้วยในการส่งนักรบไปช่วยกษัตริย์ลีโอไนดัสแต่ว่าเทอรอนก็ต้องการสิ่งตอบแทนแล้วสิ่งตอบแทนที่เขาอยากได้ก็คือตัวของราชินีเมียของลีโอไนดัสและเพื่อสามีเธอก็เลยยอมส่วนทางด้านลีโอไนดัสแม่ทัพอาเคเดียนก็มาบอกกับเขาว่าไอ้ผู้ชายที่หลังค่อมมันทรยศพวกเราตอนนี้มันนำทัพของเปอร์เซียเข้ามาอ้อมอยู่ที่ด้านหลังเรารอบนี้กองทัพของพวกเราโดนตีแตกแน่ๆมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางไม่ถอยก็ยอมจำนนหรือไม่ก็ตายซึ่งกองทัพของสปาร์ตันเขาไม่เคยถอยอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยยอมจำนนด้วยแต่ว่าแม่ทัพของไอเคเดียนเขาก็คิดว่ารอบนี้ถ้าอยู่สู้ต่อเราตายแน่ๆเขาก็เลยจะพาคนถอยดีกว่าและคนที่สู้กับกองทัพเปอร์เซียที่มีจำนวนเป็นล้านคนตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่ถึง300คนกษัตริย์ลีโอไนดัสก็ไม่ยอมถอดใจและเขาก็คิดจะสู้ในสงครามนี้อยู่ดีและก่อนจะเริ่มทำสงครามลีโอไนดัสก็มาคุยกับเคดิออสเขาก็สั่งให้เคดิออสกลับไปที่เมืองแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ให้ทุกคนในสภาฟังว่านักรบสปาร์ตันทั้ง300คนต่อสู้ได้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เปิดประชุมสภาแน่นอนสิ่งที่ราชินีพูดก็คือขอให้สภาอนุมัติในการส่งกองทัพไปช่วยลีโอไนดัสแล้วแทนที่เทอรอนมันจะช่วยพูดอีกเสียงหนึ่งตามที่ตกลงไว้กับราชินีก่อนหน้านี้มันก็ดันมาแฉราชินีว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ราชินีติดสินบนเขาด้วยตัวของราชินีเองเพื่อที่จะแลกกับการเข้ามาพูดในสภาและที่สำคัญสงครามที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดมันก็เป็นเพราะกษัตริย์ลีโอไนดัสเองที่เป็นฝ่ายไปหาเรื่องเปอร์เซียราชินีเลยของขึ้นเธอก็เลยหยิบมีดมาแทงเทอรอนทำให้ทุกคนรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเทอรอนเป็นคนทรยศเขารับสินบนมาจากเปอร์เซียทางด้านสนามรบตอนนี้พวกเปอร์เซียก็เข้ามาล้อมนักรบสปาร์ตันไว้หมดรอบนี้ดูยังไงก็ไม่รอดแต่ก่อนที่จะเริ่มทำสงครามทูตก็ยังเข้ามาเจรจากับลีโอไนดัสเพราะว่ากษัตริย์ลีโอไนดัสเป็นนักรบที่เก่งมากซึ่งกษัตริย์เซอร์ซิสก็ชอบเรื่องนี้เขาก็ยังอยากได้ลีโอไนดัสมาเป็นลูกน้องอยู่ถ้าแค่ลีโอไนดัสยอมแพ้แล้วก้มหัวให้กับเซอร์ซิสทุกคนก็จะรอดและไม่ใช่เพียงแค่นั้นนักรบทุกคนก็จะได้ของตอบแทนไปด้วยทั้งเงินทั้งทองแล้วก็ผู้หญิงแถมกษัตริย์ลีโอไนดัสถ้าเข้าร่วมกับเปอร์เซียเมื่อไหร่รับรองเลยว่าจะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะเป็นรองก็แค่กษัตริย์ของเปอร์เซียแค่นั้นซึ่งข้อเสนอก็ง่ายมากขอแค่ยอมคุกเข่าลง สงครามนี้ก็จะจบลงทันที พอลีโอไนดัสได้ยินแบบนี้ เขาก็เลยถอดหมวกเหล็กออก แล้วก็โยนโล่ของเขาทิ้ง จากนั้นลีโอไนดัสก็คุกเข่าต่อหน้ากษัตริย์เซอร์ซิสซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นแค่แผน หมวกเหล็กที่ลีโอไนดัสใส่อยู่ มันบีบหัวซะจนเขามองไม่ถนัดตัวโล่ที่เขาถืออยู่ มันหนักเกินกว่าที่จะทรงตัวได้ดี ที่ลีโอไนดัสทิ้งทั้งสองอย่างไปก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะปาหอกให้ได้แม่นยำที่สุด เพราะว่าเป้าหมายของเขาอยู่ไกลเกินไป หอกมันก็เกือบโดนเซอร์ซิสเฉียดปากไปแค่นิดเดียว และตอนนี้ชาวสปาร์ตันเกือบ 300 คนกำลังจะพ่ายแพ้ นักรบสปาร์ตันทั้ง 300 คน สุดท้ายพวกเขาก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรี ส่วนทางเคดิออสที่ถูกส่งกลับมาที่เมือง เขาก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสนามรบให้ทุกคนฟัง สุดท้ายนักรบสปาร์ตันทั้ง 10,000 คน และนักรบของกรีกอีก 30,000 คน ก็จะร่วมทำสงครามกับกองทัพของเปอร์เซียสูญพันธุ์กันหมดแน่พวกมึง แค่ 300 คนกว่าจะเอาลงก็หลายวัน นี่พวกพี่แกเล่นมากันทั้งเมือง กษัตริย์เซอร์ซิสเขาก็มาตัดหัวของลีโอไนดัสเพื่อเป็นการบอกว่าสปาร์ตันได้พ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ แต่ว่าสงครามครั้งนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ 10 ปีก่อน และเมื่อตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นกษัตริย์ของชาวเปอร์เซียมีชื่อว่าดาเลียสพ่อของเซอร์ซิสเขาก็พยายามมายึดเมืองกรีกด้วยเหตุผลที่ว่าเมืองกรีกมีอิสระเกินไป แต่การที่จะมายึดเมืองกรีกได้กองทัพของเปอร์เซียต้องนั่งเรือมาประมาณเกือบเดือน เจอทั้งฝนฟ้าพายุ มันเลยทำให้กองทัพเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาก ซึ่งแม่ทัพของชาวเอเธนเขาก็รู้เรื่องนี้ดี เลยพาทหารเข้าไปบุกโจมตีกองทัพของเปอร์เซีย ทันทีที่กองทัพของเปอร์เซียขึ้นฝั่งมา แถมยังใช้คนน้อยกว่าถึง3ต่อ1 และคนที่คิดแผนการทั้งหมดนี้ขึ้นมา เขาก็มีชื่อว่าเทมิโตคิดกองทัพของเปอร์เซียถูกจัดการไปทีละคน ต่อให้จำนวนมากกว่าก็ไม่มีผล เพราะว่าพวกเขาทั้งเหนื่อย แถมยังไม่ได้ตั้งหลักกันด้วย แล้วพอกษัตริย์ดาเลียสมองดูกองทัพของตัวเองถูกจัดการเรื่อยๆ เขาก็รู้แล้วว่ารอบนี้กองทัพของเขาคงพ่ายแพ้ และแถมเทมิโตคิดเขาก็ยังหยิบคันธนูมายิงใส่กษัตริย์ดาเลียสแล้วแถมแม่นเสือกโดนด้วย เซอร์ซิสก็เห็นว่าพ่อของเขาถูกยิงด้วยธนูต่อหน้า มันทำให้เขาแค้นมาก และสงครามครั้งนี้คงยังไม่จบง่ายๆแน่ เทมิโตคิดเองก็รู้เรื่องนี้ว่าพวกเปอร์เซียต้องกลับมาอีกแน่นอน พอกองทัพของเปอร์เซียยกทัพกลับ แล้วทั่วทั้งเมืองก็รู้ข่าวแล้วว่ากษัตริย์ของเปอร์เซียกำลังจะตาย แม่ทัพที่เก่งที่สุดในเปอร์เซียก็ถูกเรียกตัวมาที่นี่ เธอก็มีชื่อว่าอาเทมิเคีย กษัตริย์ดาเลียสชอบแม่ทัพคนนี้มาก เพราะว่าเธอไม่เคยแพ้ในสงครามไหนเลยสักครั้ง ก่อนที่กษัตริย์ดาเลียสจะตาย เขาก็สั่งเสียกับเซอร์ซิสว่าอย่าให้เซอร์ซิสทำผิดพลาดเหมือนเขาอีก ให้ปล่อยพวกกรีกไปเถอะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามีแค่เทพเจ้าเท่านั้นที่จะทำลายพวกกรีกได้ อาทิมิเคียก็เลยดึงธนูที่ปักออกทำให้กษัตริย์ดาเลียสพ้นจากความทรมาน และเขาก็ตายทันที หลังจากที่พ่อของเซอร์ซิสตาย เขาก็นั่งเศร้าอยู่ 7 วัน และวันที่ 8 อาทิมิเคียก็มาเป่าหูของเซอร์ซิสว่าที่พ่อของท่านพูดว่ามีแต่เทพเจ้าเท่านั้นที่จะทำลายพวกกรีกได้ งั้นท่านก็ต้องเป็นราชาของเทพ อาทิมิเคียก็เลยระดมพ่อมด แล้วก็เหล่านักบวชจากทั่วอาณาจักรเพื่อมาทำพิธี ใช้ผ้าซิมิเลียนพันให้ทั่วตัวของเซอร์ซิสแล้วตัวของเขาไปชุบด้วยน้ำยาโบราณ จากนั้นก็ปล่อยให้เขาเดินไปกลางทะเลทราย จนทำให้เซอร์ซิสเกือบตาย แต่ว่าเขาก็ได้เจอกับถ้ำดาบทเซอร์ซิสตัดสินใจ มอบวิญญาณของตัวเองให้ปีศาจวิปริตและหลังจากที่เขาแช่น้ำในถ้ำเซอร์ซิสก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปเขากลายเป็นสมมุติเทพจากนั้นก็เดินทางกลับมาที่เมืองเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพวกเราจะทำสงครามกับชาวกรีกอีกครั้งหนึ่งส่วนทางด้านชาวกรีกทีนี้ผู้นำของแต่ละเมืองก็ตีกันอยู่เพราะว่าพวกเขาไม่ได้อยากนำคนของตัวเองมาทำสงครามครั้งนี้เลยทั้งเมืองอากอสเมืองคอรินเมืองแบกกาลาเมืองเอเธนหรือแม้แต่เมืองสปาร์ตันอันที่จริงแต่ละเมืองก็ไม่ได้อยากมีสงครามเทมิโตคิสเขาก็บอกกับคนในสภาของแต่ละเมืองว่าถ้าพวกเราไม่ร่วมกันสู้กับเปอร์เซียสุดท้ายแต่ละเมืองก็จะโดนยึดอยู่ดีและสุดท้ายชาวกรีกทั้งหมดก็จะตกเป็นทาสของชาวเปอร์เซียแทบทุกเมืองก็ต้องจำใจส่งคนของตัวเองเพื่อมาเข้าร่วมสงครามแต่ว่าเมืองที่มีปัญหาที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเมืองกรีกทั้งหมดก็คือเมืองสปาร์ตันเทมิโตคิสเองก็ไม่รู้ว่าชาวสปาร์ตันจะยอมมารบกับพวกเขาด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยจะไปคุยกับลีโอไนดัสเองแล้วพอเข้ามาถึงเมืองสปาร์ตันที่นี่ก็ยังเถื่อนเหมือนเดิมราชินีก็เดินมาที่นี่พอดีเทมิโตคิสบอกว่าเขาจะมาเตือนเรื่องที่กองทัพเปอร์เซียยกทัพมาที่เมืองกรีกและตอนนี้มันกำลังตั้งกองทัพอยู่ที่หน้าน้ำโถมาช้าไปแล้วพ่อหนุ่มผู้ส่งสารของชาวเปอร์เซียมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วมันก็ตายห่าไปละโดนกษัตริย์ของเราถีบตกบ่อน้ำตายส่วนตอนนี้กษัตริย์ลีโอไนดัสกำลังปีนขึ้นเขาไปปรึกษาพวกนักบวชว่าจะทำสงครามได้ไหมเทมิโตคิสเขาก็เลยอยากจะขอกำลังเรือของชาวสปาร์ตันมาช่วยรบด้วยแต่ว่าราชินีกอโกเธอก็บอกว่าเราไม่สนใจเข้าร่วมสงครามนี้แล้วก็ไม่คิดจะยอมยกกองทัพเรือของชาวสปาร์ตันให้ด้วยส่วนทางด้านกองทัพเปอร์เซียตอนนี้อาเทมิเชียเธอก็ได้ข่าวมาว่ามีกองทัพสปาร์ตัน300คนกำลังขวางทางพวกเราอยู่แต่เธอก็คิดว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวอีกไม่นานคนแค่300คนเดี๋ยวก็ตายกันหมดส่วนทางด้านเทมิโตคิสตอนนี้เขาก็กำลังประชุมกันอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาก็ได้ข่าวมาว่าอาเทมิเชียกำลังคุมกองทัพเรือแล้วก็กำลังมุ่งหน้ามาทางใต้อันที่จริงเทมิโตคิสเขาก็รู้ว่าจริงๆแล้วอาเทมิเชียไม่ได้เป็นคนเปอร์เซียแต่ว่าเธอคือชาวกรีกเหมือนพวกเราเนี่ยแหละแต่ที่เธอโกรธแค้นชาวกรีกมากก็เพราะว่าครอบครัวของเธอถูกทหารชาวกรีกฆ่าและแถมตัวเธอเองก็ถูกจับไปเป็นทาสบนเรือโดนข่มขืนอยู่หลายปีจนพวกทหารเบื่อจากนั้นมันก็จับอาเทมิเชียเอาไปทิ้งไว้ข้างทางปล่อยให้เธอตายอยู่แบบนั้นจนกระทั่งมีทูตชาวเปอร์เซียมาเจอแล้วก็รับเธอไปเลี้ยงจากนั้นเธอก็ถูกฝึกมาตลอดโดยบรรดาพวกนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเปอร์เซียจนนักรบพวกนี้ไม่มีใครสู้เธอได้แล้วพออาเทมิเชียโตขึ้นมาผลงานในการเป็นแม่ทัพของเธอก็โดดเด่นกว่าแม่ทัพคนอื่นเรียกได้ว่าถ้าไปตีเมืองไหนก็แตกทุกเมืองและตอนนี้พวกเราก็ได้ข่าวมาว่าลีโอไนดัสกำลังยกทัพ300คนไปสกัดพวกเปอร์เซียเอาไว้ซึ่งตอนนี้ก็หมายความว่าระหว่างกองทัพเปอร์เซียกับเมืองเอเธนมีสิ่งเดียวที่กั้นพวกเปอร์เซียเอาไว้อยู่ก็คือกองทัพของลีโอไนดัสแค่300คนเทมิโตคิสเขาก็เลยคิดว่างั้นเขาจะยกกองทัพเรือไปโจมตีกองทัพเรือของเปอร์เซียอีกฝั่งหนึ่งอย่าให้กองทัพหลักของมันเทียบฝั่งได้ซึ่งทุกคนคิดว่ามันจะดีเหรอกองทัพหลักของเปอร์เซียมีเรือเป็นพันลำเลยแต่ว่าฝั่งเรามีแค่50ลำเทมิโตคิสเขาบอกว่าเชื่อในแผนของเขาดิเขาคิดแผนเอาไว้หมดแล้วจากนั้นเทมิโตคิสเขาก็นำกองทัพเรือไปตั้งขบวนไว้ที่น่านน้ำลึกเพื่อที่จะสกัดกองทัพหลักของเปอร์เซียเอาไว้แล้วพอทุกคนเห็นเรือของกองทัพเปอร์เซียโอ้โห มึงมากันโคตรเยอะเลยซึ่งบางคนก็ไม่ใช่นักรบเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดามันก็ต้องมีกลัวกันบ้างเทมิโตคิดก็พยายามพูดปลุกใจทุกคนซึ่งแผนของเขาตอนนี้ก็คือเรือของเปอร์เซียแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าเป็นแค่ส่วนหัวเท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งเราจะใช้วิธีโจมตีที่กลางเรือแทนแล้วพอเรือของกองทัพเปอร์เซียพุ่งมาเรือของกองทัพกรีกพวกเขาก็แหวกทางให้เรือของกองทัพเปอร์เซียจากนั้นก็เริ่มโจมตีที่จุดกลางเรือเทมิโตคิดเขาก็สั่งให้ขับเรือพุ่งชนไปที่เรือของกองทัพเปอร์เซียซึ่งเรือแต่ละลำก็โดนแบบนี้หมดจนเรือของกองทัพเปอร์เซียจมไปทีละลำอาเทมิเชียก็เห็นแล้วว่ากองทัพเรือแนวหน้าที่เธอส่งไปโดนจมทุกลำเลยวันนี้เธอก็เลยสั่งให้ถอยทัพไปก่อนแล้วในวันแรกก็เป็นชาวกรีกที่เป็นฝ่ายชนะแต่ว่าทหารของกรีกก็ไม่มั่นใจว่าไม่รู้ว่าพวกเราจะต้านพวกเปอร์เซียไว้ได้อีกกี่วันแต่ตามที่เทมิโตคิดวางแผนเอาไว้ถ้าแผนมันเป็นไปตามที่เขาคิดพวกเราน่าจะต้านได้จนกว่ากองทัพสปาร์ตันเข้าร่วมสงครามถ้านักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในกรีกเข้าร่วมสงครามเมื่อไหร่เราก็น่าจะมีโอกาสชนะส่วนทางด้านของพวกเปอร์เซียหลังจากที่แม่ทัพเรือของกองทัพหน้าเขาทำงานพลาดอาเทมิเคียก็เลยสั่งเก็บซะจับถ่วงน้ำแม่งเลยและความเสียหายของกองทัพเรือทั้งหมดตอนนี้เรือทั้งหมดเสียหาย75ลำ30ลำพังแบบไม่ต้องซ่อมเรือ20ลำส่งเข้าท่ารอซ่อมประมาณ2อาทิตย์แล้วจากที่ดูสถานการณ์กองทัพเรือของกรีกที่มาต้านกองทัพของเปอร์เซียเอาไว้มันก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะเลยแต่ว่าพวกมันก็พังเรือของเราได้ตั้งขนาดนี้อาเทมิเคียก็เลยเริ่มสนใจคนที่วางแผนการรบของกองทัพกรีกลูกน้องของเธอก็บอกว่าไอคนที่วางแผนชื่อเทมิโตคิดและแถมมันยังเป็นคนฆ่ากษัตริย์ดาเลียสอีกพอเช้าวันต่อมากองทัพของเปอร์เซียก็พยายามบุกเข้ามาเหมือนเดิมพอกองทัพของเปอร์เซียบุกเข้ามาเทมิโตคิดที่ตั้งกองทัพเรือรออยู่เขาก็สั่งให้ทุกคนถอยกองทัพของเปอร์เซียก็พยายามพายเรือตามแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่มีหมอกมากพวกเปอร์เซียก็เลยคลาดสายตาจากกองทัพของกรีกแม่งหายกันไปไหนหมดวะเนี่ยแล้วพอกองทัพของเปอร์เซียขับเรือตามมาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอกับช่องแคบทำให้เรือบางส่วนล่มไปโดยที่ยังไม่ได้สู้เลยแล้วแถมที่ด้านหน้าพวกกรีกก็เอาเรือมาขวางทางไว้อีกทำให้เรือเกือบทุกลำวิ่งชนกันส่วนกองทัพกรีกที่ซ่อนอยู่ด้านบนพอเห็นว่ามีโอกาสพวกเขาก็เริ่มโจมตีจากนั้นก็เริ่มไล่ฆ่ากองทัพเปอร์เซียไปทีละคนโหกูละเซ็งเลยน่าจะแพ้อีกแล้วมึงเนี่ยแล้วในการรบวันนี้ผลการรบของพวกเปอร์เซียก็ออกมาเหมือนเดิมกองเรือที่อาเทมิเซียส่งมาถูกฆ่าตายทั้งหมดและดูเหมือนว่าอาเทมิเซียจะประทับใจในตัวเทอมิโตคิดมากเพราะว่าด้วยความฉลาดของเขาทั้งๆที่กำลังพลก็ด้อยกว่านักรบก็อ่อนกว่าแต่ว่ายังชนะได้เธอก็เลยส่งคนมาแจ้งข่าวว่าอยากจะคุยกับเทอมิโตคิดแค่2คนซึ่งเขาก็ยอมไปเพื่อจะมีทางให้จบสงครามได้บ้างพอมาถึงเรืออาเทมิเชียก็ออกมาต้อนรับซึ่งแน่นอนสิ่งที่เธอพูดตอนแรกก็คือกองทัพของเปอร์เซียแข็งแกร่งกว่ามากแล้วก็จำนวนคนเยอะกว่ามากซึ่งไม่มีทางเลยที่กองทัพของกรีกจะต้านไว้ได้ตลอดเธอก็เลยมีข้อเสนอหนึ่งเพื่อที่จะจบสงครามนี้ง่ายๆอาเทมิเชียต้องการให้เทอมิโตคิดมาเป็นรองแม่ทัพของเธอแล้วถ้าลองดูแผนของกรีกตอนนี้ก็มีแค่กองทัพสปาร์ตันที่ขวางทางขึ้นบกอยู่ ส่วนทางเรือก็มีกองทัพเรือของเทอร์มิโตคิดแค่ไม่กี่ลำที่ขวางกองทัพของเปอร์เซียเอาไว้อยู่แล้วคิดเลยว่าสงครามครั้งนี้ฝั่งกรีกจะได้รับชัยชนะทั้งหมดมันก็เป็นเพราะพวกนักการเมืองที่ส่งนักรบมาแค่นี้แล้วมันจะทำให้ทุกคนตายกันหมดอาเทมิเคียก็พยายามกล่อมว่าให้กองทัพของเทมิโตคิดเข้าร่วมกับเปอร์เซียเถอะจะได้ไม่ต้องสูญเสียกันอีกกล่อมไปกล่อมมาทั้งสองคนก็ล่อกันซะอย่างนั้นไอคนที่เฝ้ายามอยู่ด้านนอกเอาไงดีวะเราเข้าไปช่วยดีไหมอาเทมิเคียก็ถามอีกรอบนึงว่าจะเข้าร่วมกับกองทัพเปอร์เซียไหมแน่นอนเทมิโตคิดก็ตอบปฏิเสธทีนี้ก็เสียอารมณ์เลยเธอก็เลยไล่เทมิโตคิดออกไปจากเรือแล้วพอเขากลับมาถึงฝั่งเพื่อนก็ถามว่าเป็นไงบ้างสบายใจได้เลยทุกคนรอบหน้าเธอจะนำทัพมาเองจากนั้นไม่นานกองทัพเรือของเปอร์เซียก็ยกทัพมารอบนี้เหมือนจะเป็นเรือขนส่งน้ำมันพวกเปอร์เซียก็เทน้ำมันลงทะเลและยังส่งทหารดำน้ำมาอีกพอเทมิโตคิดเห็นว่าของที่พวกเปอร์เซียปล่อยลงมาในทะเลมันคือน้ำมันพวกเปอร์เซียมันคิดจะเผาพวกเราแน่นอนเขาก็เลยสั่งให้ถอยก่อนสุดท้ายก็ไม่ทันเพราะว่าพวกเปอร์เซียมันโยนลูกไฟมาทำให้ทะเลตรงนี้กลายเป็นทะเลเพลิงแล้วแถมคนที่พวกมันส่งมามันก็เหมือนเป็นหน่วยระเบิดพลีชีพเพราะว่าคนพวกนี้แบกถังน้ำมันมาด้วยอาเทมิเคียก็คิดว่าสงครามที่สนามรบตรงนี้มันน่าจะจบแล้วแหละแต่โชคยังดีที่เทมิโตคิดยังไม่ตายแต่ว่าเขาก็สูญเสียไปมากทหารที่เหลือรอดมาได้ก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่คนขนาดเพื่อนสนิทของเขาเองก็ยังพลาดส่วนทางด้านกองทัพสปาร์ตันทั้ง300คนพวกเขาเองก็ถูกจัดการจนหมดเหมือนกันแม่ทัพอาเคเดียนก็เอาข่าวนี้มาบอกกับเทอร์มิโตคิดว่ากษัตริย์ลีโอไนดัสตายแล้วเขาก็เลยสั่งให้แม่ทัพอาเคเดียนแจ้งข่าวนี้ให้กับทุกเมืองเพราะว่าการเสียสละของชาวสปาร์ตันทั้ง300คนมันจะไม่สูญเปล่าชาวกรีกทุกคนจะได้ร่วมมือกันสักทีส่วนตัวเขาเองจะกลับไปที่เมืองเอเธนเพื่อไปขอกองทัพเพิ่มแต่พอกลับมาเขาก็เจอเอฟิอันทิสอยู่ที่เมืองเพราะว่ากษัตริย์เซอร์ซิสใช้ให้เขามาแล้วก็เอาดาบของลีโอไนดัสมาให้เพื่อเป็นการประกาศว่าแม้แต่กษัตริย์ของกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองกรีกก็ยังพ่ายแพ้เทมิโตคิดเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจเรื่องที่จะรวมกองทัพกรีกเขาก็เลยตัดสินใจไปที่เมืองสปาร์ตันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปขอกองทัพเรือของเมืองสปาร์ตันแต่ว่าราชินีกอโกเธอยังเสียใจเรื่องที่สามีของเธอเพิ่งตายไปอยู่เลยแล้วเมืองเอเธนตอนนี้ก็ถูกยึดเป็นที่เรียบร้อยทั้งเมืองถูกเผาจนหมดบางคนที่หนีขึ้นเรือไม่ทันก็ต้องถูกฆ่าที่นี่เอฟิอันทิสก็เอาข่าวมาแจ้งกับกษัตริย์เซอร์ซิสว่าตอนนี้กองทัพของกรีกมันเอาเรือไปแอบอยู่ที่อ่าวซาลามิสส่วนคนที่บัญชาการเรือทั้งหมดก็คือเทมิโตคิดอาเทมิเคียก็ตกใจแป๊บหนึ่งเพราะตอนแรกเธอนึกว่าเทมิโตคิดน่าจะตายไปแล้วเธอก็เลยคิดว่าจะไปจัดการด้วยตัวเองส่วนทางด้านกองทัพของกรีกตอนนี้ทุกคนก็หมดอาลัยตายอยากกันหมดเพราะตอนแรกแผนที่เทมิโตคิดวางเอาไว้เขาต้องการถ่วงเวลาให้นานที่สุดเพื่อที่กองทัพของสปาร์ตันจะเข้าร่วมสงครามด้วยแต่หลังจากที่เขาไปที่เมืองของสปาร์ตันมาเมื่อเช้าดูเหมือนว่าแผนนี้จะยังไม่ได้ผลสปาร์ตันไม่ยอมเข้าร่วมสงครามด้วยนักรบส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่แทบทุกคนเลยก็ไม่ใช่นักรบจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเพิ่งฝึกใช้ดาบมาแค่ไม่กี่วันเองแล้วแถมเรือรบของเราตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ลำแล้วสิ่งที่เขาจะบอกกับทุกคนก็คือ เขาจะไม่บังคับใครให้ร่วมต่อสู้ในศึกครั้งนี้แต่ว่านักรบทุกคนที่อยู่ที่นี่พวกเขาก็พร้อมตายในสงครามและในศึกสุดท้ายเรือของกองทัพกรีก6ลำต้องสู้กับเรือของกองทัพเปอร์เซียเป็นร้อยลำแผนของเทมิสโตคิสก็ไม่มีอะไรมากที่กองทัพเรือของเปอร์เซียโหดได้ขนาดนี้ก็เพราะมีอาเทมิเซียคอยบัญชาการอยู่ถ้าฆ่าเธอได้กองทัพเรือของเปอร์เซียก็จบเทมิสโตคิสก็สั่งให้กองทัพเรือของเขาขับเรือพุ่งชนกองทัพเรือของเปอร์เซียแล้วก็ใช้ทหารทั้งหมดพยายามเคลียร์ทางทหารของเปอร์เซียให้โล่งที่สุดเพื่อให้เทมิสโตคิสใช้ม้าขี่ไปหาอาเทมิเซียโดยตรงพอเขาเจออาเทมิเซียเขาก็รีบพุ่งไปหาทันทีแล้วก็รีบจัดการทหารที่เฝ้าอยู่บนเรือจนตอนนี้ก็เหลือแค่เขากับอาเทมิเซียแค่2คนและระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังสู้กันอยู่อาเทมิเซียก็หันไปเห็นกองทัพเรือแล้วกองทัพเรือกองทัพนี้ก็เป็นกองทัพเรือของสปาร์ตันที่นำโดยจักรพรรดิโกกอเพราะว่าเธอมีความต้องการที่จะมาล้างแค้นให้กษัตริย์ลีโอไนดัสและไม่ใช่กองทัพเรือของสปาร์ตันอย่างเดียวที่มาทั้งเอลฟี่ทีสโอลิเวียอาเคเดียนตอนนี้กองทัพเรือของกรีกทั้งหมดก็ล้อมกองทัพเรือของเปอร์เซียเอาไว้ได้กษัตริย์เซอร์ซิสเองก็รู้แล้วว่ากองทัพเรือที่เขาส่งไปโดนพังหมดแน่เทมิโตคิสเขาก็ยื่นข้อเสนอให้อาเทมิเชียถ้ายอมแพ้ตอนนี้เขาจะยอมไว้ชีวิตเธอแล้วก็ให้อาเทมิเชียใช้เรือเล็กหนีไปได้แต่ถ้ายังสู้ต่อรับรองว่ากองทัพเรือของเปอร์เซียที่อยู่ที่นี่ตายหมดทุกคนแน่นอนรวมทั้งอาเทมิเซียด้วยสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจสู้จนตายและกองทัพเรือของเปอร์เซียทั้งหมดกำลังจะถูกถล่มเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ